สวัสดีค่ะ Sirinda Channel วันนี้มาในหัวข้อแนะนำป้ายทอลาเบลก่อนสั่งผลิต เปรียบเทียบป้ายทอธรรมดาและป้ายทอดามาร์ค ความละเอียดป้ายทอดามาร์คชิ้นงานที่ได้จะเนียนและละเอียดกว่าป้ายทอธรรมดา เนื่องจากใช้ปริมาณเส้นด้ายในการทอที่สูงกว่า เมื่อนำไปติดกับสินค้าจึงทำให้สินค้าดูดีมีราคามากกว่า สีสันของตัวป้าย สีพื้นของชิ้นงานที่ได้ของทอดามาร์คจะเด่นชัด สีสดกว่าทอธรรมดา เพราะเป็นการทอสองชั้น เรื่องเรทราคา เนื่องจากปริมาณเส้นด้ายที่มากกว่าของทอดามาร์คจึงทำให้มีเรทราคาสูงกว่าแบบทอธรรมดาค่ะ เรื่องจำนวนสี ลูกค้าท่านไหนที่เน้นสีสันบนป้าย ไม่ต้องกังวลไปนะคะ งานทอสามารถทอได้ถึง แปด สีเลยค่ะ และทางร้านยังมีเส้นด้ายให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า หนึ่งร้อย สีเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กังวลเรื่องโทนสี สามารถแจ้งโทนสีที่ต้องการ หรือส่งแบบมาเพื่อประเมินสีได้นะคะ ทางเราจะหาเฉดสีที่ใกล้เคียงกับแบบลูกค้าให้มากที่สุดเลยค่ะ และที่สำคัญเส้นด้ายที่ทางร้านใช้ได้ผ่านกระบวนการตกสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าสีไม่ตกใส่สินค้าของลูกค้าแน่นอน และป้ายทอยังสามารถตัดเป็นรูปทรงอื่นๆได้นอกจากทรงสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการตัดป้ายลาเบลเป็นรูปโลโก้หรือรูปทรงอื่นๆตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม ทรงสามเหลี่ยม รูปดาว หรือโลโก้สโมสรต่างๆได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ